สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องโล่เงินเนี่ยนะครับ โล่หนึ่งแสน sub ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า silver play button นะครับ ก็คือโล่เงินนะครับ ปุ่ม play สีเงินนั่นเองนะครับ ถ้าทำได้ หนึ่ง ล้านเนี่ยก็จะได้โล่สีทองนะครับ สิบ ล้านก็จะได้เป็นโล่เป็นเพชรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นเหมือนใบประกาศนียบัตรนะครับว่าเออคุณทำได้แล้วนะแสน sub ผมขอเรื่องนะครับทำเรื่องไปว่าวันที่สี่นะครับเคลมนะครับ claim award ก็เขาส่งมาให้วันที่ สิบเอ็ด ก็ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์นะครับ ก็ได้ละง่ายๆ นี่ก็เดี๋ยวก็จะมาประดับบ้านนะครับ ก็ทำ YouTube ต่อไป ใครอยากจะรู้ว่าผมใช้เทคนิคอะไรที่ได้แสน sub เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ด้านบนนะครับ ส่วนถ้าใครหนึ่งแสน sub แล้วเนี่ย อยากจะรู้ว่าขั้นตอนการขอโล่เงินเนี่ยนะครับทำยังไงบ้างนะครับ ผมทำไว้ละเอียดเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ พอเราได้หนึ่งแสน sub แล้วนะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะบอกว่ามันจะมีโค้ดนะครับ มันจะมีการแจ้งเตือนนี้นะครับ แบบนี้นะครับ Congrats เนี่ย on reaching หนึ่งแสน sub เนี่ยเสร็จแล้วเขาก็จะให้ใส่โค้ดนี้ใช่ไหมครับ คือตอนแรกมันไม่ขึ้นนะครับผมผมรอมาหลายอาทิตย์ละนะครับ คือผมได้แสน sub ประมาณ สองสาม อาทิตย์แล้วนะครับ ผมก็เลยอีเมลไปถามเขานะครับ ก็ถึงได้เรื่อง ก็คือต้องติดต่อเขาก่อนนะครับ แล้วเขาก็จะดำเนินการให้ ทีนี้พอเขาติดต่อกลับมาบอกว่าโอเคคุณได้อนุมัติแล้วนะ ตรงนี้เราก็ทำเรื่องนะครับ เนี่ย claim award เลยครับ มันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้านี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่ redemption code เลย นี่ครับ I'm not a robot I agree นี่ YouTube channel name ตรงไหมนะครับ ใช่ก็ continue นี่ก็ใส่ประเทศไทยนะครับ นี่ผมก็จะใส่เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็กด confirm order อ่า order วันที่ สี่ นะครับ ได้โล่เงิน Your Creator Award will be สามสี่ day and ใช้เวลาส่งมาประมาณ สอง อาทิตย์เรียบร้อย อ่า ก็เดี๋ยวรอนะครับ ว่ามันจะมาถึงเมื่อไหร่ เดี๋ยววันนี้จะมีโล่แสนซับ YouTube มาส่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเขามาส่งยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ รถ อ่า รถส่งมาแล้วนะครับ <laughs> สวัสดีครับผม ได้แล้ว โล่แสนซับมาแล้วนะครับ ต้องเซ็นอะไรไหมครับเนี่ย
รบกวนคุณรับ
ได้ครับผม
ช่องอะไรครับพี่
เซียนเป็ดครับผม
เข้าไปดู
ขอบคุณมากครับผม ได้แล้วนะครับ โล่แสนซับ ได้แล้วนะครับ โล่แสนซับนะครับ ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์เขาก็มาส่งให้แล้วนะครับ คิดว่าน่าจะส่งจากเมืองไทยนะครับ ตอนแรกคิดว่าเขาจะมาส่งจากอเมริกาอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกันดูนะครับ นี่ครับ ส่งจากอเมริกาเลยนะครับเนี่ย United States นะครับ Shipping Department นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สภาพกล่องยับเยินมากเลยนะครับ แสดงว่าคนได้แสนซับนี่ มีเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย บูบี้หมดเลยครับ นี่ แสดง นี่ครับ นี่ you just done something นะครับ อะไรสักอย่างหนึ่งก็คงประมาณว่ายินดีด้วยอะไรเงี้ยนะครับ นี่มีแล้วก็มีมีนามบัตรนะครับ นี่ชื่อริกนะครับ คนชื่อริกนี่เขาทำให้ผมนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นี่เขาทำเป็นชื่อช่องเลยครับเซียนเป็ดนะครับ นี่ โหเท่ไปเลยนะครับเนี่ย ไม่นึกว่าจะมีวันนี้นะครับ ใช้เวลาไม่กี่เดือนก็ได้นะครับโล่ใบนี้ ดูสิอ่า เป้าหมายต่อไปนะครับ ก็ทำให้ได้ล้าน sub นะครับ ก็สุดๆเลยก็นี่ครับ เป็นอันนี้เลย นี่น่าจะเป็น diamond นะครับ diamond นี่คือ สิบ ล้าน โอเค นี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นกันชื้นนะครับ อ่ะไม่เกี่ยวอะไรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมา ซื้อโอเค สวยงามมากครับ ไม่รู้ว่าทำจากอะไรนะครับ นี่มีรอยขนแมวเต็มเลยนะครับ เนี่ย แสดงว่าที่อเมริกานี่ก็มีแมวเยอะนะครับ นี่ครับ เซียนเป็ดนะครับ for passing hundred thousand subscriber นะครับ YouTube อืม นี่แล้วก็ข้างหลังก็เป็นที่เอาไว้ห้อยนะครับ เจาะผนังแล้วก็ห้อยเลยนะครับ อืม อุปกรณ์มันก็งอกแงกหน่อยครับไม่ดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ อืม อืม โอเค ได้อยู่ เอ้ท่านั้นอ่า ถ้าใครสนใจทำหนึ่งแสน sub นะครับ เดี๋ยวดูลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับ ผมบอกเทคนิคไปแล้ว